สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นนักศึกษาท่องเที่ยวปีหนึ่งนะคะ วันนี้จะมาให้ดูปัญหาการเคารพกติกาของภายในมทรศรีวิชัยนะคะ ดิฉันนางสาวนิรศาเพชรวาค่ะ รหัส 020 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศิธรวงษามานค่ะ รหัส 034 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑามาศ สองเมืองค่ะ รหัส 011 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิราภรณ์แก้วปานค่ะ รหัส 008 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายบุรวันดอเลาะครับรหัส 1010 ครับ
สวัสดีครับ และกับผมนายรัตชัย ดอกกุลรหัส 033 ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูปัญหาของที่นี่กันเลยนะคะ
A few moments later.
ค่ะ และนี่ก็เป็นสถานการณ์ตัวอย่างนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่ว่านักศึกษาเนี่ยจอดรถทับเส้นทางม้าลายนะคะ ซึ่งเวลาเรามาเรียนเนี่ยก็จะเห็นได้เยอะมากๆเลยเวลาแบบที่เต็มนะคะจะส่วนใหญ่นะคะนักศึกษาจะจอดทับที่นี่กันเป็นเยอะมากๆเลยค่ะ
ค่ะก็ จะเป็นปัญหาของในมหาวิทยาลัยบ่อยๆนะคะ ซึ่งการจอดรถที่ถูกต้องนะคะ จะไม่ทับเส้นม้าลายหรือว่า เส้นขาวแดงค่ะ
ค่ะ เพื่อไม่ให้รบกวนสำหรับคนที่จะเดินเท้านะคะ ข้ามถนนค่ะ
นะคะ และก็อีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะ ขณะมีเส้นขาวแดงอยู่แล้ว แล้วก็มีป้ายบอกว่าห้ามจอดตลอดแนวนะคะ ก็ยังมีนักศึกษาบางส่วนยังมาจอดอยู่ค่ะ
แล้วก็จะเห็นได้ว่านะคะนี่คือทางเดินขึ้นตึกค่ะ ซึ่ง ทำให้เดินยากมากเลยค่ะ เพราะว่าเรา นักศึกษาส่วนมากนะคะ จอดรถกันขวางทางเข้าตึกกันหมดเลยค่ะ
นี่ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ ที่นักศึกษาชาวมหาลัยของเราก็มักจะไม่ดู รถหรือชะลอรถนะครับผม
นี่นะครับก็คือถ้าสมมติว่าไม่ชะลอรถหรือว่าไม่เบรกไม่ หยุดนะครับ ก็เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ การขับรถเร็วกำหนดในมหาลัยนะครับ มันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายครับ
เหตุการณ์สมมุติข้างต้นเมื่อกี้นะคะ ก็เป็นหัวข้อของการเคารพกติกานะคะ ซึ่งเราสร้างสถานการณ์สมมุติภายในมหาวิทยาลัยศรีมทรศรีวิชัยนะคะ ซึ่งวิธีการรณรงค์หรือว่าการแก้ไขปัญหานะคะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ